สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับพวกเรานะครับ บริษัท ISACENGINEERING นะครับ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อ ISAC ซีคอน Talk นะครับ
ซีคอน Talk
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่สองแล้วนะครับ
ใช่ครับผม อ่าเป็น อี พี ที่สองถูกต้องไหมครับ
ครับ
วันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของอะไรบ้างครับผมในเรื่องของ
ก็เป็นเคสงานติดตั้งนะครับ ที่เราได้ทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นในส่วนของธุรกิจโรงเรียนนะครับ แห่งหนึ่งในกรุงเทพของเรานี่เองนะครับ
อืม
ครับ ก็เดี๋ยวผมบอกระบบคร่าวๆที่โรงเรียนได้ทำการ request มาก่อนครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
ครับ ก็ของเดิมโรงเรียนที่ที่ใช้อยู่นะครับ ก็คือจะเป็นตู้ระบบอนาล็อก ก็คือจะมีเครื่องที่เป็นอนาล็อก
อ่า อ่าเครื่อง
เดิมอยู่
ครับผม
ครับแต่ต้องการที่จะเปลี่ยนเป็น ไอ พี นะครับ เปลี่ยนเป็นตู้ IP Phone โดยยังคงใช้ระบบอนาล็อกอยู่ส่วนหนึ่ง
เรื่อง อ่าฮะ
ครับ ก็เลย request มาว่าต้องการเป็นตู้ Grandstream ยู ซี เอ็ม หกสามศูนย์แปด นะครับ เป็น IP PBX ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็น
ตู้ใหญ่
รุ่นค่อนข้างใหญ่
ใช่ครับก็ถ้าเทียบในรุ่นของ
ครับ
Grandstream นะครับผมก็จะถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหญ่เพราะว่าในส่วนของ Grandstream ยู ซี เอ็ม หกสามศูนย์แปด
ครับ
เนี่ยจะรองรับอยู่ที่สูงสุดก็คือ สามพัน user
ครับ
อ่า สามพัน user สองร้อยสิบ trunk นะครับผมแล้วก็ได้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ concurrent ก็คือในการโทรพร้อมกัน
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ คู่สาย
ก็ดูในระบบที่เราจัดให้วันนี้นะครับ ก็คือทางลูกค้าต้องการใช้ระบบอนาล็อกเดิมด้วยก็คือ
อ่าฮะ
มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบแปด เครื่อง
อ่า สี่สิบแปด เครื่อง
ครับ เราก็จัดให้เป็นใช้เป็น gateway ของ Grandstream นะครับ เพื่อแปลงสัญญาณกลับมาเป็นอนาล็อก
ครับผม อ่า
ก็คือสามารถใช้ระบบอนาล็อกร่วมกับ IP Phone ได้ครับ
อ๋อ
ในส่วนของ IP Phone นะครับ ก็จะมีเครื่อง Operator นะครับ เป็น จี อาร์ พี สองหกหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งเครื่อง
อ่า
ครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น
ครับ
สิบ เครื่องนะครับ ในส่วนของพนักงานนะครับ ก็จะเป็นรุ่น จี อาร์ พี สองหกศูนย์สี่ พี จำนวน สิบ เครื่องนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับ
อืม
พี โอ อี ด้วย
พี โอ อี ใช่ไหมครับ
ครับไม่ต้องไม่ต้องใช้ปลั๊กนะครับ สามารถส่งกระแสไฟไปกับสายแลนได้เลยนะครับ
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวไดแกรมที่เขียนให้
อ่ะได้ครับ
ลูกค้าดูกันก่อนนะครับ
โอเคอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของไดอะแกรมกันนะครับผม
ครับ
โอเคอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไดอะแกรมคร่าวๆนะครับ ที่เป็นภาพรวมเลยดีกว่าอ่าเป็นภาพรวมที่ว่าทั้งระบบของลูกค้าที่เราทำการอ่าออกแบบ
ครับ ครับ
แล้วก็ติดตั้งนะครับ ผมจะส่งสินค้าพร้อมติดตั้ง
ครับ
ก็อย่างที่แจ้งนะครับเมื่อกี้ก็คือจะมีในส่วนของตัวที่ว่าเป็นอันนี้ถูกต้องไหมครับ เป็นเนี่ยในส่วนของตัว Grandstream
ครับ
ที่เป็นตู้สาขา IP PBX หกอ่าหกสามศูนย์แปด นะครับ ก็จะรองรับอยู่ที่ สามพัน user
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ concurrent นะครับผม ในส่วนนี้ก็จะโดยที่ที่ลูกค้า request มาก็เพราะว่า หนึ่ง ลูกค้าใช้เป็นในส่วนของสายนอกที่เป็น Analog ถูกต้องไหมครับ
ครับ
สายนอกที่เป็น Analog แปด สายนอกที่เป็นแบบ พี เอ ที เอ็น จากทางผู้ให้บริการเป็นสายทองแดง
ครับ รุ่นนี้ก็จะรองรับแปดสายนอก
ใช่แปดสายนอก
พอดีนะครับ
ถูกต้องครับอ่าก็คือจะไปได้แปดสายนอกแล้วก็แปดสายในที่เป็น Analog ก็คือ built in มากับตู้เลย
อืม ครับแปดสายนอกแปดสายใน
ถ้า ใช่ครับ ถ้าสมมติว่าลูกค้าแบบว่าต้องการใช้งานเป็นแบบทีเดียวเลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเนี่ย
ครับ
ก็ตัวนี้ก็จะตรงตัวกับทางลูกค้าเลยถูกไหมครับ
ในอนาคตสามารถขยายเพิ่มได้นะครับ
อ่าฮะโอเค
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Grandstream จี เอ็กซ์ ดับเบิลยู สี่สองสี่แปด นะครับผมที่เป็นในส่วนของตัว
ครับ
Gateway ที่ไว้เพื่อทำในส่วนของที่ว่าลูกค้ามีในส่วนของโทรศัพท์ Analog Phone นะครับผมแล้วอยากใช้อยู่
ครับ ก็คืออาจจะเดินสายไว้อยู่แล้ว ไม่อยากจะเดินสายใหม่
อ่าฮะ ไม่อยากเดินสายใหม่
ก็สามารถใช้งานร่วมกับ
ตู้สาขา IP PBX ได้เลยครับผม
ได้ ครับ ลูกค้าที่มีระบบเก่าอยู่ก็สามารถนำเคสนี้ไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ
ได้ครับผมแบบว่าอาจจะแบบเสียดายไม่อยากทิ้งหรือว่าอาจจะไม่อยากขายหรือว่าขายอาจจะไม่ได้ราคา
ครับ ใช่ครับ
ก็แบบในเมื่อแบบพนักงานอาจจะไม่ได้แบบใช้อะไรเยอะใช้ในส่วนของที่ว่าเราคอยรับสายโทรเข้าโทรออกเท่านั้นก็สามารถใช้ในส่วนของตัวระบบนี้ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับ
ก็จะเป็น gateway เป็น FXS นะครับผมสำหรับต่อ Analog Phone ที่เป็น Analog เนี่ยก็คือเท่าไหร่ครับ
อ่า ตัวนี้ได้สูงสุด สี่สิบแปด เบอร์นะครับ
สี่สิบแปด เบอร์นะครับผม
ก็คือเป็นรุ่น เป็น gateway รุ่นที่ใหญ่ที่สุดของ Grandstream แล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือตรงตามความต้องการของลูกค้าเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช้ตัวเดียวอยู่ครับ
อยู่ครับผมโอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวหัวเครื่อง phone นะครับผม
ครับ
ที่เป็นแบบ ไอ พี
ครับ
นี้ก็คือลูกค้า request มาสองรุ่นถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีรุ่น จี อาร์ พี สองหกหนึ่งห้าเนี่ยหนึ่งเครื่อง
ครับ
อ่าแล้วก็ จี อาร์ พี สองหกศูนย์ ซี อีกสิบเครื่อง
ครับ
หนึ่งห้า
ก็มาดูกันที่รายละเอียดของแต่ละเครื่องนะครับว่า
ได้ครับผม
มีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
อ่าโอเค ในส่วนของตัว สองหกหนึ่งห้าถูกต้องไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ IP Phone ที่ หลาย ๆ เคส เราได้
เสนอไป
ทำการเสนอไปแล้วก็ติดตั้งไป
ใช่ครับ
ส่วนมากลูกค้าก็จะซื้อไปในส่วนของที่ว่าเป็น
Operator
อาจจะเป็น Operator หรือเป็นในส่วนของ
ครับ
ซี อี โอ
ครับ
ที่เขาจะมีปุ่ม function key ถูกต้องครับที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยไว้ใช้
ครับ
ในเรื่องของการแบบเป็น Speed Dial ก็คือกดปุ่มแล้วสามารถเรียกติดต่อหาเลขาได้เลย อันนี้ก็คือเป็นเคสที่เราได้ทำการติดตั้ง
ครับ
ให้กับบริษัทแห่งหนึ่งที่ นำไปใช้ให้กับ ซี อี โอ นะครับผมในการเรียกเลขา
ครับ และตัวนี้สามารถเพิ่ม ดี เอส เอส Key ได้ด้วย
ถูกต้องครับ
ครับสำหรับ Operator
สำหรับ Operator ก็จะมีแบบเป็นอ่า ดี เอส Key ที่ต่อเป็นแผงต่อจากตัว อ่าหัวเครื่องนะครับผมไปด้านข้างเนี่ย
ครับ
ไว้สำหรับกดปุ่มได้ด้วยเช็คสถานะได้ถูกต้องไหมครับ
ครับดูสถานะการใช้งานของแต่ละเบอร์ภายใน
อืม อ่า
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหัวเครื่อง IP Phone ที่ไว้สำหรับ Operator ที่ราคาก็ ถือว่าย่อมเยาถูกต้องไหมครับย่อมเยาโอเค
ไม่แพงครับ ครับ
ต่อมา ในส่วนของตัว สองหกหนึ่งห้า เนี่ยนะครับผมสามารถมีการเชื่อมต่อได้สองรูปแบบนะครับผม
ครับ
เราจะเชื่อมต่อเป็นแบบ มีสายหรือว่าสายแลนเนี่ยก็ย่อมได้นะครับผม หรือจะเชื่อมต่อเป็นแบบ Wi-Fi ก็ได้ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือจะเป็นรองรับ Wi-Fi นะครับผมแบบ Dual Band ก็คือมีในส่วนของ คลื่น สองจุดสี่ กับ คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับผมอยู่ที่ว่าคุณลูกค้านะครับผมต้องการใช้แบบไหนก็ตรงนี้ก็จะเป็นตอบโจทย์นะครับผมเสียงก็จะเป็นยังไงครับเสียง
ครับ ก็เป็น เอช ดี นะครับ
เป็น เอช ดี มีบลูทูธด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วแต่ว่าใช้งานแบบไหน
พอร์ตก็เป็นกิกะบิตแล้วนะครับ Gigabit port
จิกะบิตนี่เป็นยังไงครับจิกะบิต
รองรับ PoE ครับ ก็คือความเร็วในการรับส่งข้อมูลนะครับ เราอาจจะใช้ในการ ต่อกับคอมนะครับ โดยไม่ต้องเดินสายไปสองสายก็คือเดินไปสายเดียวก็คือเข้าที่โทรศัพท์ก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็จากโทรศัพท์จะมีพอร์ตสำหรับ พี ซี ไปต่อกับ พี ซี อีกทีหนึ่ง
แบบนี้ก็
ก็สามารถใช้งานเน็ตได้
ประหยัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ประหยัดค่าเดินสายไปได้
ช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการเดินสายแลน
ครับ
อาจ โดยเดิมทีปกติอาจจะต้องเดินไปสองเส้นก็คือเข้าโทรศัพท์กับเข้าคอมพิวเตอร์
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพอร์ตจิกะบิตเนี่ย เราสามารถเดินแลนไปเส้นเดียวก็ได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ซึ่งบางทีลูกค้าอาจจะมีพอร์ตคอมอยู่แล้ว ก็มาสามารถใช้เป็นโทรศัพท์ด้วย ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ความเร็ว หนึ่งพัน เมกนะครับผม
ครับ เร็วมากครับ
ก็ ก็เร็วนะถูกต้องไหมครับหนึ่งพัน
ครับ
เมก โอเค อ่าต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวโทรศัพท์ จี อาร์ พี สองหกศูนย์สี่ นะครับอีกสิบเครื่อง
ครับ
ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบเป็น พี โอ อี ถูกต้องไหมครับรองรับ พี โอ อี
ใช่ครับ
อืม พี โอ อี นี่เป็นยังไงครับ พี โอ อี
ก็เป็นการจ่ายไฟไปกับสายแลนนะครับ ไม่ต้องเสียบ อะแดปเตอร์นะครับ ก็คือ
อืม
ถ้าสวิตช์ที่ลูกค้าใช้เป็นสวิตช์แบบ พี โอ อี ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ
อ๋อ ก็คือเป็นการปล่อยอ่าสัญญาณไฟ
ใช่ครับ
ไปกับสายแลนถูกต้องไหมครับ
ครับ
ไปกับสายแลน ก็จะทำให้เราแบบ อาจจะ จำกัดในส่วนของที่ว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่มีปลั๊กหรือเปล่าครับ ก็ได้
ได้ครับ ก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็คือ
ไม่ต้องเสียบปลั๊ก
เสียบแลนก็มาทั้งไฟทั้ง Data ในในสายเดียวครับ
อืม อันนี้ก็จะประหยัดไปด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับผม
โอเค ก็อันนี้ก็ใช้งานทั่วไปถูกต้องไหมครับใช้งานทั่วไปเป็น
ครับ
พี โอ อี
ก็สิบเครื่องนะครับสำหรับที่ลูกค้า request มานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ
อืม
Analog นะครับ
อ่าฮะ
อีก สี่สิบแปดเครื่อง
อีกสี่สิบแปด เครื่องที่เป็น อ่าเป็นเครื่องของลูกค้าที่มีเดิมเป็นเครื่องเดิมของลูกค้าที่มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ
อ่าอันนี้ก็
ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้ gateway แล้วก็เป็นการต่อผ่าน เอ็ม ดี เอฟ พักสายก่อน
อ่าฮะ
นะครับ เพื่อที่จะสะดวกต่อการ service นะครับ เวลาลูกค้า มีปัญหาอะไรก็สามารถตรวจเช็คได้ที่ตัวตู้ เอ็ม ดีเอฟ
เอ็ม ดี เอฟ ก็คือง่ายต่อการติดตั้งแล้วก็ง่ายต่อการเช็ค
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมีรูปในงานติดตั้งให้ดูด้วย ใช่ไหมครับ
โอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ภาพ
ครับ
อุปกรณ์กันก่อนนะครับผมว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมียังไงบ้างนะครับ
มีอะไรบ้าง ครับ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวตู้ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ตัวตู้ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับผม
ครับ
ด้านหลังก็อย่างที่เราเห็นนะครับผมก็จะมีในส่วนของที่ว่าเป็น พอร์ตนะครับที่เป็น FXS กับ FXO ก็คือไว้ต่อสายนอกที่เป็น
ครับ
Analog กับสายในที่เป็น Analog เนี่ยสำหรับตู้รุ่นนี้นะครับผมก็จะ built in มาให้อยู่ที่อย่างละแปดพอร์ตถูกต้องไหมครับ
ครับ
อ่าอย่างละแปดพอร์ตก็จะมีสถานะ อ่าบอกอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับผมว่า สถานะในแต่ละพอร์ตที่เราเชื่อมต่อเนี่ย
ครับ
มีการใช้งานอยู่นะใช่
เราใช้อยู่กี่พอร์ต ครับ
อันนี้ก็สามารถเช็คได้นะครับ
รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ ยึดกับ rack ได้เลย
ใช่ครับสามารถยึดกับ rack ได้ครับ
ครับ ก็ตัวนี้จะรองรับได้กี่ SIP trunk ครับ ถ้าเป็น SIP trunk
โอ้อันนี้ก็จะรองรับได้อยู่ที่สองร้อยสิบ trunk เลยครับ
โอ้
ก็คือง่ายๆก็คือ เบอร์สายนอกเนี่ยเราสามารถขอทาง provider หรือว่าผู้ให้บริการเนี่ยได้สองร้อยเบอร์
ครับ
ถือว่าค่อนข้างเยอะสำหรับ
ครับ
เป็นองค์กรขนาดใหญ่ได้เลย
ก็ถือว่าลูกค้าได้เปรียบไว้แบบเหลือๆนะครับ
เผื่ออนาคตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
การโทรพร้อมกันนี้ก็ได้สี่ร้อยห้าสิบคู่สายพร้อมกันนะครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะโทรชนกันหรือว่าโทรไม่ได้อะไรประมาณนี้ถูกต้อง
พอแน่นอน
พอแน่นอนครับสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย
ก็ตัวตู้ก็ออกแบบได้ สวยงามนะครับ
ใช่ครับ
ทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็ดูเป็น พอประกอบเข้ากับแหลกแล้วเนี่ยก็สวยเลย
อือฮึ
ครับ ครับดูกันที่อุปกรณ์ต่อไปนะครับ
โอเคครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นหัวเครื่องนะครับ
ครับ
จี อาร์ พี สองหกหนึ่งห้า ที่ทางเราบอกว่าอาจจะเอาไปใช้ในในส่วนของที่เป็น Operator
ครับ
ถูกต้องไหมครับ หรือว่าสำหรับ ซี อี โอ ถ้าเป็น Operator เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมี อ่า แผงด้านด้านด้านข้างถูกต้องไหมครับ ที่เราต่อออกมาเนี่ย
ครับ
ในส่วนของปุ่มตรงนี้ที่เป็น ดี เอส คี เนี่ย เราก็สามารถตั้งค่าได้
อืม
หรือว่าเรา
ตั้งเป็นเบอร์ภายใน
ถูกต้องครับ หรือว่าเราจะเอาไปเป็นในส่วนของที่ว่า
ก็ได้
อ่า เป็นในส่วนกรณีโรงแรมได้ไหมครับอย่างนี้
ได้ครับเป็นเบอร์ห้องเบอร์อะไรก็ได้
โรงแรมรีสอร์ท
สามารถตั้งได้ทั้งหมดเลยครับ
หรือเป็นบริษัทที่มีโอเปอเรเตอร์ด้านหน้า
ครับ
ที่ต้องการ รู้สถานะว่าแต่ละฝ่าย แบบว่ามีการใช้งานอยู่ไหมสมมติว่ามีลูกค้าติดต่อเข้ามาถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็จะได้ทำการโอนเข้าไปได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าบางทีเราสามารถรู้ได้ว่าสถานะตรงเนี้ย เครื่องนี้ยังใช้งานอยู่ไหมมีการใช้งานอยู่ไหม
ครับ
จะได้แบบว่าลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอสายถูกต้องไหมครับ
ครับ กรณีที่เราไม่ได้ต่อ D ดี เอส เนี่ยครับมันเบอร์มันมันฟังฟังก์ชันคีย์มีตามสเปคกี่เบอร์ครับ
เอ่อ function key ใช่ไหมครับผมก็จะมีตามสเปคนะครับผมก็จะมีในส่วนของที่ว่าอยู่บนหน้าจอเนี่ยเราก็สามารถตั้งได้
ข้างละห้า
ข้างละห้าก็เป็นสิบ
สิบ
อ่า
แล้วสามารถเปลี่ยนได้สี่หน้า
สี่หน้าก็จะเป็น
ก็คือสี่สิบ
สี่สิบ
ครับ
ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนได้
อืม
รวมด้านข้างเข้าไปอีกเท่าไหร่ครับอีกสามถึงสี่
โอ้โห
ประมาณนั้น
ในข้างต่อได้เยอะมากนะครับน่าจะสี่สี่แผงแผงหนึ่งก็เลื่อนได้
โอเค
น่าจะน่าจะสองหน้านะครับ
สองหน้า
ครับ
ก็ค่อนข้างเยอะถูกไหมครับ
ก็
ถ้า
จำนวนนี้พอแน่นอนนะครับกับ
พอแน่นอนครับ
กับที่ลูกค้าใช้งาน
ในกรณีแบบว่าโรงแรมหรือว่าอะไรก็เหมาะถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับตัวแผงก็น่าจะได้ เอ่อเท่าไหร่นะครับ
สิบยี่สิบครับใช่ไหม
ยี่สิบสี่สิบเบอร์ต่อแผง
สี่สิบเบอร์ต่อแผง
ครับ
สี่สิบเบอร์ต่อแผง แล้วเพิ่มไปอีกสักสองสามแผงนี่ก็ค่อนข้างพอดีเลย
ใช่ครับ
ก็ เท่าไหร่แล้วครับเป็นร้อย
เป็นร้อยเป็นร้อย
เป็นร้อยเลยนะครับผม
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอุปกรณ์ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวเครื่องที่เป็น
ครับ
แบบ พี โอ อี ก็คือ จี อาร์ พี สองหกศูนย์สี่ พี นะครับผม
อืม
ก็ไว้สำหรับพนักงานทั่วๆไปก็ได้
ครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ
ไม่แพง แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้เขาก็จะมีในส่วนของปุ่มที่เป็นสามารถตั้งเป็น ดี เอส คี ได้เหมือนกันนะครับผม
อืมอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ
ใช่ด้านล่างฝั่งขวา
ที่เห็นเป็น
เป็นปุ่ม
เป็นปุ่มมีไฟเขียวขึ้นอยู่ปุ่มหนึ่งนะครับก็คือปุ่ม
อ่า สามารถตั้งได้ สิบ ปุ่มตรงนี้นะครับผม
ครับเป็น function key
เป็น function key
ครับ
ก็จะเป็น feature ที่เขาให้มาเราก็สามารถนำไปใช้งานได้
ครับก็ถ้าเป็นเครื่องของพนักงานหรือที่ใช้โดยทั่วไปก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีเยอะเหมือนโอเปอเรเตอร์
อืม ใช่ครับ
ครับ
อาจจะแบบไว้เพื่อแบบว่ากดปุ่มโทรด่วนอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะจำไม่ได้ก็อาจจะแบบว่าบันทึกชื่อไว้เลย
อืม ครับวันนี้ก็ จัดให้ทั้งหมดสิบเครื่อง
สิบ เครื่อง
ครับ
โอเค อ่าต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว จี เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะครับ
ครับ
สี่สองสี่แปด อันนี้ก็จะเป็น Grandstream ที่เป็น gateway สำหรับพอร์ต FXS อ่าตัวนี้ก็จะเป็นไว้ในส่วนของที่ว่าเชื่อมต่อกับตัว Analog Phone เดิมของลูกค้านะครับผม
ครับ
โดยการเชื่อมต่อนี่เราจะเชื่อมต่อยังไงบ้างครับ
ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหญ่สุดของ Gateway Grandstream นะครับ
อืม
ตัว พอร์ตที่เชื่อมต่อนะครับจะเป็น สายแพรนะครับ
อ่าที่เป็นหัว pin ใช่ไหมครับ เป็นหัวแจม
ใช่ครับมันจะไม่มีจะไม่มีพอร์ตที่เป็น อาร์ เจ สิบเอ็ด
อ่า
เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือ สามสิบสอง หรือว่า สิบหก จะมีพอร์ตที่เป็น
อ่าฮะ
อาร์ เจ สิบเอ็ด ให้เลือกด้วย
ครับ
หรือว่าจะเป็นแบบ pin อย่างนี้ก็ได้แต่รุ่นนี้จะมีเป็น
เป็นแบบ pin ใช่ไหมครับ
แบบ pin เลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นง่ายต่อการติดตั้งไหมครับ
ใช่ครับก็
เพราะว่าเป็นสายเดียวๆมา
เป็นสายเคเบิล
เป็นเคเบิลมา
มาเข้าได้เลยก็คือ ต่อพอร์ตหนึ่งก็จะได้ยี่สิบสี่เบอร์
เบอร์สองพอร์ตก็สี่สิบแปดเบอร์
ยี่สิบแปดเบอร์ครับ
ก็ตรงตาม คอนเซ็ปต์ลูกค้า
ใช่ครับ
ในส่วนของสายนะครับผมหัวก็จะเป็นหัวประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับอันนี้คือสายเคเบิลนะครับยี่สิบห้าแพร
เป็นเคเบิล ก็จากปกติเราจะเดินมาแบบอาจจะเดินมาทีละเส้นทีละเส้นพอมาถึง ตัว gateway เนี่ยอาจจะเยอะไป
ใช่ครับ
อาจจะไม่ค่อยสวยงามนะครับถูกต้องไหมครับ
ก็พันอาจจะพัน พันกันยุ่งยาก
พันกัน แล้วก็ยาก
อันนี้ก็คือมาสายเดียวยี่สิบห้ายี่สิบสี่เบอร์
ยี่สิบสี่เบอร์
ครับ
ยากต่อการตรวจเช็คด้วยใช่ไหมครับ บางที
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าเรา label ติด label ไว้แต่บางทีอาจจะหลุดหรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊ก ตัวผู้
อ่าฮะ
ด้านหนึ่งก็คือเสียบกับตัว gateway นะครับ
อืมครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะไปเสียบ เอ่อก็จะไป เข้ากับ เอ็น วี เอฟ ที่พักสาย
เอ็น วี เอฟเป็นตู้พักสายใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวดูรูปงานติดตั้งต่อนะครับ
โอเค อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแบบว่าภาพขยายใช่ไหมครับ
ครับ
การต่อ
ใช่ครับ
gateway เข้ากับระบบ
ครับ กรณีที่ลูกค้าต้องการใช้เครื่องอนาล็อกเดิมนะครับเราก็ จะทำการต่อประมาณนี้นะครับ
อืม
ครับ ก็จะเป็นการ เดินเคเบิลนะครับ จากตัว gateway มาเข้าที่ เอ็ม ดี เอฟ นะครับ แล้วก็จาก เอ็ม ดี เอฟ ค่อยต่อไปที่ ตัวเครื่อง
อนาล็อก
Analog นะครับ
ก็คือเป็นในส่วนของที่ว่า มีการเดินสายไว้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับที่เป็นโทรศัพท์อนาล็อกเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือเรา เดินจากตัว gateway ไปเข้าที่ เอ็ม ดี เอฟ เดิมแค่นั้นเองนะครับ
แค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ตรงนี้ ครับ
โอเคอันนี้ก็จะเป็นเป็นหัวแชมป์ยี่สิบสี่ pin ใช่ไหมครับสองหัวก็สี่สิบแปด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้
ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
อุปกรณ์
ครับอันนี้เป็นรูป
เป็นหัวเครื่อง
รูปของจริงนะครับ
ของจริง
ที่ นำไปติดตั้งที่ ที่ลูกค้าใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะมีหัวเครื่อง แล้วก็เครื่องโอเปอเรเตอร์ แล้วก็ตัว ตู้นะครับ
ตู้แล้วก็ตัว gateway
ใช่ครับ
โอเค อันนี้ก็จะเป็น gateway ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เป็น gateway สี่สิบแปด port
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพงานติดตั้งนะครับผม
ใช่ครับ เป็นเมื่อติดตั้งในตู้ rack นะครับสังเกตว่าจะเป็น
อ่า อันนี้ตู้สาขา
การ ใช่ครับ
สวยงามไหมครับเนี่ย
อ่าจะยึดกับ rack ได้พอดีเลย
สวยงามเลย
ไม่ต้องเพิ่มตัวขาตั้งหรือว่าใส่ถาดรองนะครับ รุ่นนี้ ผลิตมาเพื่อยึดกับตู้ rack โดยเฉพาะ
ตู้ rack ก็
ครับ
สวยงามง่ายต่อการ service
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังที่ทำการต่อถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะมี port ที่ว่าเป็น เอฟ เอ็กซ์ โอ ที่เป็นสายนอกอนาล็อกเข้ามา
ครับ ก็เป็นสายนอกแล้วก็สายในด้วยหรือเปล่าครับ
มีบางส่วนครับผมที่ต่อเข้า
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ว่าเป็นตู้ rack นะครับผมแล้วก็จะมีกล่อง เอ็ม ดี เอฟ ที่อยู่ด้านข้างนะครับผม
ครับ
กล่อง เอ็ม ดี เอฟ นี้ก็คือเป็นในเรื่องของสาย Analog Phone ที่มาเข้าถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ เป็นตัวพักสาย
ตัวพักสาย
ก่อนที่จะเดินไปที่เครื่องนะครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นทางทีมงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับทีมงานของเรา
กำลังเข้าสายอันนี้ก็จะเป็นสายอ่าสายที่เป็นหัวแชมป์ที่เป็นพินใช่ไหมครับที่บอกไปเมื่อสักครู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ที่ ที่ช่างทำการสปาอยู่
อ่า
คือหัวพินนะครับ ที่นำไปต่อ gateway นะครับ
อันนี้ก็คือกำลังต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นสายสายเดียว
ใช่ครับ สายเดียว ยี่สิบสี่เบอร์
ยี่สิบสี่เบอร์ อันนี้กำลังเข้าใช่ไหมครับ
ครับผม อ่า กลับไปเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ก็
ครับ
ครับจากรูปนะครับก็จะเห็นว่าเป็นการต่อเข้าด้านหลังของ gateway นะครับ
ครับผม
ตัว สี่สิบแปด พอร์ต นะครับ
สี่สิบแปด port ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นต่อเข้าตู้ rack
อ่า อันนี้เป็นการต่อเข้า gateway ครับ
อา gateway ที่อยู่บนตู้ rack อ่าโอเค
อ่า ใช่
ครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่แบบว่าทำการติดตั้งแล้วถูกต้องไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ตัว gateway ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ครับ
ก็คือ rack ด้านล่าง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเข้า rack ได้พอดีเลยถูกต้องไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะพอดีกับตัว rack เลยครับยึดได้เลย
อืม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม ดี เอฟ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นในส่วนของตู้ เอ็ม ดี เอฟ ก็คือที่เดินจากตัว gateway มาพักที่ตัวนี้ก่อนนะครับ
อ่า
แล้วค่อยกระจายไปยังหัวเครื่องอนาล็อกครับ
จากรูปก็เราก็จะเห็น สายเคเบิลที่เป็นสายใหญ่ๆเนี่ยสองเส้นถูกต้องไหมครับที่มาเข้าอันนี้ก็คือมาจาก
ใช่ครับใช่ครับ
gateway ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สายที่เป็นสายเล็กๆเนี่ยก็คือไปที่ตัว
ตัวตู้ใช่ครับ
Analog Phone
ด้านขวา
อืม
ด้านขวามือจะไปที่ตู้ครับ
อ่า
ส่วนบนเอ่อน่าจะเป็นสายนอกนะครับ ส่วนบน
เป็นสายนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ที่เดินเข้าตู้
ก็คือมาจาก provider จากผู้ให้บริการนั่นเองถูกต้องไหมครับแล้วก็
ใช่ครับ
เราก็ทำการเดินเข้าไปที่ตู้อีกทีนึง
ใช่ครับ
อ่าจะเป็นในเรื่องของสาย Analog นะครับ
ครับ ก็เวลาเช็คสัญญาณหรือว่าจ่ายสัญญาณเบอร์ไหนติดไม่ติดเราก็จะมาเช็คที่ตู้ เอ็ม ดี เอฟ ตู้นี้นะครับ
อืมเช็คง่าย
ใช่ครับ ถ้าเป็นระบบอนาล็อกก็ยังจำเป็นต้องใช้อยู่ครับ
ในส่วนของตู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่วนของตัว เอ็ม ดี เอฟ ตัวนี้ครับ
หรือถ้าแบบว่าลูกค้านะครับผมสนใจที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนในส่วนของที่ว่าเป็นตู้สาขาแต่ว่าอย่างเคสนี้ก็คือยังอยากใช้ในส่วนของตัว
ครับ
Analog Phone เดิมอยู่
ของเดิม
ก็สามารถทำได้
ก็ยังใช้ได้ครับ
ตู้สาขา ไอ พี ก็จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆพร้อม
ใช่ครับ
ที่แบบให้มันทันสมัยขึ้น
ครับ
ตามยุคตามสมัยครับถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ก็คือจากอนาล็อกก็คือเปลี่ยนเป็น ไอ พี
เป็น ไอ พี
ครับ แต่ก็ยังคงใช้เครื่องอนาล็อกเดิมอยู่ครับ
ก็แล้วแต่ว่าความต้องการยังไงถูกต้องไหมครับเราก็นำเสนอแล้วก็ทำในส่วนของไดอะแกรมให้เช่นเดิม
ใช่ครับ
อย่างเช่นที่เราทำก็ในส่วนของไดอะแกรมก็จะประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ให้เห็นภาพรวมว่าภาพรวมเป็นยังไงมีอะไรบ้างเพื่อจะได้มองออกว่าในระบบที่เราจะติดตั้งเนี่ยมีอะไร
ครับ ตัวนี้ในส่วนของสายนอกมีปัญหาไหมครับตอนติดตั้ง
เอ่อก็จะมีบ้างครับผมบางทีก็ในเรื่องของการ detect สัญญาณ
ครับ
เพราะว่าบางทีตู้สาขาเนี่ยกับผู้ให้บริการเนี่ยบางทีขึ้นหรือว่าอะไรบางอย่างอาจจะไม่ตรงกันเราก็ต้องมา
อืม
detect สัญญาณเพื่อให้
ครับ
สามารถใช้งานได้อย่างเช่นการโทรเข้าแล้ว เอ่อนานไปกว่าจะติด หรือบางทีรับแล้วไม่มีเสียง
อืม
อ่าฝั่งโทรเข้าได้ยินเสียงแต่ว่าฝั่งผู้รับเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงก็คือหลังออกจากตู้ไม่ได้ยินเสียงอะไรประมาณนี้
ครับ
เราก็ต้องทำการ
อืม
detect สัญญาณ เพื่อให้สัญญาณในส่วนของ
ครับ
ดี ที เอ็ม เอฟ ที่เป็นโหมดเป็นผู้สายเขา ระหว่างผู้ให้บริการกับตู้สาขาเนี่ยตรงกัน
ครับ
อ่าอันนี้ก็จะมีบ้างครับผมในส่วนของตัวสายนอกที่เป็นอนาล็อก
อ๋อครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะ เอ่อเหมือนกับเคสที่แล้วไหมครับสายนอกคนละปัญหา
คนละปัญหาครับแต่ว่าก็คล้ายๆกัน
ครับ
บาง
แต่ก็คือเราเราแก้ไขได้หมดนะครับ ไม่ว่า
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าปัญหาจะเป็นอะไรนะครับ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วงานนี้เคสนี้
ติดตั้งให้เรียบร้อยก็ใช้งานได้
ก็เพิ่งส่งงานไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
อ่าเพิ่งส่งงานไปเมื่อเร็วๆนี้
ครับ ก็เราก็รีบเอามา
ก็
อธิบายให้ก่อนเลยเพื่อความ
มา
สด
ความสดใหม่เลย
ใหม่ครับ
สดสดร้อนๆถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตู้สาขา ไอ พี นะครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับ ก็รายละเอียดประมาณนี้ครับ ก็
อืม
ลูกค้าท่านใดมี ต้องการจะเปลี่ยนระบบใหม่ อาจจะมีลักษณะ คล้ายๆแบบนี้หรือว่า ต้องการอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็ปรึกษาเราเข้ามาได้นะครับ เราก็จะ ทำการ ออกแบบให้นะครับ
ออกแบบให้
ครับ แล้วก็ ดำเนินการติดตั้งจนใช้งานได้นะครับ ครับ
อันนี้ถ้าสมมติว่าเรา ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถ สอบถามหรือว่าสั่งซื้อ ได้ไหมครับมีปัญหาในเรื่องของการติดตั้งไหมครับ
ได้ครับ ถ้า ในเบื้องต้นเนี่ยลูกค้าอย่างที่เคสที่แล้วก็คือลูกค้าทำ ระบบ network มายังไม่เคยติดตั้ง
อ๋อ ไม่เคยติดตั้งตู้
ซึ่งเราก็ ทำการรีโมทเข้าไปติดตั้งให้ได้ครับ ซึ่งลูกค้ามีพื้นฐานในเรื่องระบบ network อยู่แล้วก็ไม่ยากตรงนี้
ไม่ยาก
ครับ
หรือว่าถ้าสมมติว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่ครับ
เราก็ support จนสามารถติดตั้งได้ ก็มีหลายๆเคสที่เรา support
ครับ
ในส่วนของบางทีอาจจะอยู่ต่างจังหวัด อขอแค่แบบว่าลูกค้าเซตในส่วนของที่ว่าอินเทอร์เน็ตเข้ากับตู้สาขาเนี่ย
ใช่ครับ
เราก็สามารถติดตั้งตรงนี้ให้ได้
ใช่ครับ
ต้องไหมครับ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวครับ เรื่องตัว ไอ พี ถ้า ลูกค้าทำงานด้าน network ด้านอะไรมาเนี่ยก็คือติดตั้งได้แน่นอนนะครับ ไม่ยาก ครับ ในส่วนของตัว ที่เราจะให้ทำการทดสอบก็จะมีอุปกรณ์ให้ยืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้หรือว่าเครื่อง
อืม อ่า
ไอ พี นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เคสที่ติดตั้งเนี่ยก็มีหลายเคสที่ ลูกค้าต้องทดลองใช้งานจริงก่อน
ก็คือ
ถึงจะตัดสินใจซื้อได้
อ่า อยากเห็นของจริงอยากรู้ว่าการใช้งานเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ติดต่อยืมเข้ามาได้นะครับ เราก็มี สินค้าให้ยืมทุกรูปแบบนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการครับ ก็คือเอาไปทดลองติดตั้งใช้งานจริงก่อน ได้ตรงตามที่ต้องการหรือไม่ก็ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจครับ
อืม ก็คือถ้าลองแล้วโอเค
ครับ
เราก็ค่อยมาในเรื่องของการ อันนั้นในเรื่องของราคากันอีกรอบ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ถ้าได้ลองแล้วไม่ค่อยพลาดครับ
ไม่ค่อยพลาดใช่ไหมครับ
ก็คือส่วนใหญ่จะจะขอลองก่อน
ใช่
ครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับยินดีให้บริการ
ครับ ครับ
ครับวันนี้ทางเราก็อธิบายน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ
อืม
ครับ
คือถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากเข้ามาลองเนี่ยสามารถเข้ามาได้ที่ไหนบ้างครับ
อ๋อเอ่อมาได้ที่ซีคอนบางแคเลยครับ ชั้นสามโซนไอทีห้องไอทีสามสิบเจ็ดนะครับ
เรามีหลากหลายระบบให้ทดลองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Analog Phone อ่าหรือว่าเป็นแบบ ไอ พีก็สามารถเข้ามาทดลองได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช้ตู้ไม่ใช้ตู้นะครับ มี
ได้หมดเลย
ทุกรูปแบบ
มีทุกรูปแบบ
ครับ
โอเค
ครับ
สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เคสพูดคุยงานติดตั้งกัน
ครับผม
อ่า
ไอแซคซีคอน TALK EP สองนะครับ
ครับ วันนี้เราสองคนนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกัน
ครับ
อี พี หน้านะครับ
ได้ครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ